สวัสดีค่ะ วันนี้มาเล่น pick a card กันนะคะ กับหัวข้อที่ว่าเสน่ห์ดึงดูดอะไรในตัวคุณที่เขาชอบนะคะ การอ่านจะเป็นการอ่านแบบโดยรวม จะเป็นการอ่านแบบ general reading อาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงเลย ให้ดูเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงไม่อินไม่ซีเรียสจนมากเกินไปนะคะ ดูไปเป็นแนวทางเป็น guideline ในการดำเนินชีวิต ความรักความสัมพันธ์เรามาดูดวง อย่าให้ดวงดูเรานะคะ ก่อนอื่นแล้วก็ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกแชร์ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม กดติดตามไว้ด้วยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ เรามาเลือกทีมไพ่กันดีกว่าค่ะ เรามาเลือกทีมไพ่กันนะคะ ทีม A แล้วก็ทีม B แล้วก็ทีม C ค่ะ เวลา time stamp เดี๋ยวปันจะลงไว้ให้ที่รายละเอียดคลิปด้านล่างนะคะ A B C นะคะ หลับตานึกถึงหน้าของคนคนนั้นที่คุณคุยอยู่ด้วยดิวอยู่ด้วยนะคะ กับหัวข้อที่ว่าเสน่ห์ดึงดูดอะไรในตัวคุณที่เขาชอบนะคะ โอเค ปันให้เลือกทีมไพ่5วินาทีค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับชาวทีม A นะคะไพ่พระพิฆเนศของคุณเป็นไพ่ใบนี้นะ การอ่านเป็นการอ่านแบบโดยรวมนะคะ ไม่ใช่การดูดวงแบบส่วนตัว ฉะนั้นแล้วอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงเลย ให้ดูเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิง แล้วก็ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกแชร์ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม กดติดตามไว้ด้วยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะ อ่ะ มาดูกันทีนี้เสน่ห์อะไรที่เขาชอบในตัวคุณทีม A นะคะ The Magician โอ้ The High Priestess The Wheel of Fortune โอเค The Magician เสน่ห์ในตัวคุณที่เขาชอบคือคุณเป็นคนที่มีความลึกลับอะมากับ The High Prince คุณเป็นคนที่มีความลึกลับแล้วก็เป็นคนที่มีเสน่ห์น่าค้นหามากๆ คุณเหมือนรู้ใจเขาทุกๆอย่างเหมือนกระจก ที่สะท้อนตัวตนของเขา ที่เหมือนกันเด๊ะๆเลย เหมือนกันทุกๆด้านเลย ไม่ว่าจะเป็นความคิดความรู้สึก ทุกๆอย่างเหมือนเชื่อมโยงติดต่อ เหมือนเชื่อมโยงต่อกันอ่ะ คุณเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองค่อนข้างที่จะสูง มีพูดจาคล่องแคล่วอ่ะ คุณเป็นคนที่ควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างจัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วยตัวของคุณเอง คุณมีภาวะความเป็นผู้นำค่อนข้างที่จะสูง แล้วก็ไม่หัวอ่อนด้วย ไม่หัวอ่อน ไม่เชื่ออะไรง่ายๆ ไม่ใช่เป็นคนเหยาะแหยะ นึกออกใช่ไหม คุณทำอะไร คุณจะมีข้อคิดเป็นของตัวเอง คุณชอบศึกษาค้นคว้า หาความรู้เพิ่มเติมเพื่อที่จะพัฒนาตัวเองตลอดเวลา คุณเป็นคนที่ไม่อยู่นิ่ง แล้วก็คุณเป็นคนที่สนุกสนานเวลาที่ได้ทำงาน คุณคิดว่าเวลาที่คุณทำงานเป็นอะไรที่คุณได้พักผ่อนน่ะ ถ้าเกิดให้คุณหยุดนอนอยู่บ้านเฉยๆ คุณรู้สึกอึดอัด นะคะ แล้วก็คือชีวิตของคุณเนี่ยเป็นคนที่ในตัวที่เขาชอบ ในสิ่งที่เขาชอบอะคือคุณที่ไม่เจอทางตันง่ายๆในชีวิต คุณพยายามไปต่อสู้ดิ้นรนในชีวิต แล้วก็ดูท่าทางบางคนเป็นคนที่ทำงานหลายอย่างด้วย นะคะ มีเสน่ห์โน้มน้าวจิตใจคนด้วย นอกจากมี ความคิดเป็นของตัวเองสูงแล้วเนี่ย คุณยังมีเสน่ห์โน้มน้าวจิตใจคนอื่น ให้ชื่นชอบหรือชอบในสิ่งที่คุณ ชอบด้วยอ่ะไม่งงนะ เช่นสมมุติว่าอ่ะคุณว่าครีมตัวนี้ดี คุณก็มีคำพูดที่มันแนวโน้มน้าวให้คนอื่นแบบชอบในครีมที่คุณใช้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณเป็นคนที่แนะนำสิ่งดีๆให้กับคนอื่น แม้กระทั่งคุณเป็นคนที่เลือกสิ่งดีๆให้กับตัวเองเหมือนกัน คุณเป็นคนที่เหมือน คุณเขากลัวคุณอย่างหนึ่งนะ คุณเป็นคนที่รู้ทุกอย่างแต่คุณไม่ค่อยพูด นะคะ แล้วก็คุณอ่านใจเขาออกหมดทุกอย่างเลยนะคะ แม้กระทั่งเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไร หรือเขาจะแอบไปทำอะไร คุณก็รู้ คุณเป็นคนที่เหมือนเป็นคนที่มีความรู้มากๆนะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างดูแลตัวเองได้ดี ได้ดีเลยอะ เสน่ห์ของคุณเนี่ย นอกจากเป็นรูปร่างผิวพรรณแล้วยังเป็นเสน่ห์วาจาคือขึ้นมาเด่น นะคะ The Wheel of Fortune คือคุณไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคต่างๆอะ อะไรที่ไม่ได้โอเค คุณเริ่มใหม่ คุณเริ่มใหม่จนกว่าจะสำเร็จ หรือคุณทำจนกว่าคุณจะสำเร็จ อะไรที่ไม่ได้ดั่งใจคุณ คุณโอเค ถ้ามันควบคุมไม่ได้ นั้นฉันไปต่ออีกทางนึงก็ได้ ประมาณนี้นะคะ ชีวิตคุณอาจที่จะเจอการเปลี่ยนแปลงหลายๆสิ่งหลายๆอย่างอยู่ตลอดเวลา แต่คุณก็ผ่านทุกๆอย่างมันไปได้ด้วยความสามารถของตัวคุณเองอ่ะ คุณเป็นที่พึ่งของใครหลายๆคนนะ เป็นที่พึ่ง เป็นเหมือน สปอร์ต เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นเหมือนแสงนำทางถึงไม่เป็น The Star แต่ Magician The High Priestess The Wheel เนี่ย หมายถึงว่าคุณเป็นแสงนำทางให้กับ คนอื่นน่ะ ได้ดี คุณชอบชี้แนะแนวทางให้กับคนอื่น แล้วพอคนอื่นไปทำแบบที่คุณชี้แนะเนี่ย คนเหล่านั้นที่คุณสอนเนี่ย เขาประสบความสำเร็จด้วย หรือเขาได้แง่คิดได้มุมมองใหม่ๆ เกิดขึ้นมาด้วยนะคะ ไพ่ใบนี้ไพ่ Oracle เดี๋ยวนะ คุณเป็นคนที่เปิดรับโอกาสเข้าหาตัวเองอ่ะไม่ปิดกั้นโอกาสนะคะคุณเป็นคนที่มีแรงบันดาลใจหรือไอเดียใหม่ๆคุณไม่นอนรอโชคชะตาฟ้าลิขิต คุณไม่รอโชคชะตาฟ้าลิขิตคุณเป็นคนที่สมมติคุณอยากที่จะประสบความสำเร็จในอาชีพของคุณคุณก็หาทางอ่ะคือคุณไม่นั่งรอคอยฟ้าเปิดไม่นั่งรอคอยอะไรอย่างนี้อะไรแบบนี้คุณเปิดรับสิ่งต่างๆเข้าหาตัวเองถึงคุณจะเป็นคนที่มีความคิดเป็นของตัวเองสูงแต่คุณก็เปิดรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นเหมือนกันนะคะคุณเป็นเหมือนเทวดาประจำตัวของเขาเลยนะ คุณปรารถนาสิ่งใดก็ตามอ่ะ ถ้าคุณจะเอาสิ่งนั้นน่ะสมมติคุณจะซื้อแมวตัวหนึ่งคุณก็จะหาทางซื้อให้ได้ นะคะประมาณนี้ แล้วก็ไพ่ใบนี้หมายถึงว่า เดี๋ยวนะ B คุณเป็นคนชัดเจนกับเป้าหมาย คุณเป็นคนชัดเจนกับเป้าหมายเช่นสมมุติว่าอย่างที่ปันบอก คุณจะค้าขายออนไลน์คุณจะทำให้สำเร็จคุณก็มุ่งมั่นตั้งใจมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจ คุณไม่หลุดโฟกัสอ่ะคุณไม่ไขว้เขวอะไรต่ออะไรง่ายๆชัดเจนกับเป้าหมายมากคุณเป็นคนที่ มีความปรารถนากับเป้าหมายอันแรงกล้าแล้วคุณใช้ความกล้าหาญความมั่นใจคุณเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองค่อนข้างที่จะสูง คือจะเอาให้ได้อะกับเป้าหมายที่มันชัดของฉันน่ะ อารมณ์ประมาณนี้เลยนะคะ คุณเป็นคนที่ลงมือทำจริงไม่พูดลอยๆคือทุกสิ่งที่คุณหวังหรือทุกสิ่งที่คุณพูดน่ะมันจะต้องเป็นจริงได้ แล้วคุณก็เชื่อมั่นแล้วคุณก็ลงมือทำมัน เวลาที่เขามีความกังวลใจอะไร คุณไปทำลายความกังวลใจเขาให้เขาเชื่อมั่นในตัวเองมากยิ่งขึ้นซะด้วยซ้ำ แม้กระทั่งคำพูดในบางคนคุณอาจที่จะพูดกับเขาว่าไม่ต้องกังวลอะไรไปคำพูดบางอย่างคำพูดแค่นี้มันทำให้เขาอะคลายความกังวลลง ถึงจะมีเรื่องทุกข์ใจมีเรื่องอุปสรรคเข้ามาในชีวิตของตัวคุณเองคุณก็บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวมันจะผ่านไปเดี๋ยวมันจะโอเคขึ้นเดี๋ยวมันจะดีขึ้นคือคุณไม่ย่อท้อไงไม่นอนฟูมฟายท้อแท้สิ้นหวังกับชีวิตคือมันไม่ใช่คุณเลยอ่ะอันเนี้ยในสิ่งที่เขาชอบนะคะอ่ะมาดูไพ่พระพิฆเนศไพ่พระพิฆเนศอยากที่จะบอกอะไรกับคุณบ้างเป็นไพ่ที่แบบว่า ท่านกินอิ่ม พุงกลางเลย หมายถึงว่าคุณยอมรับคุณอยู่กับความเป็นจริงอ่ะ คุณยอมรับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น คือคุณมองไม่ คือคุณเป็นคนที่มีจินตนาการค่อนข้างที่จะสูงนะ แต่คุณก็อยู่กับความเป็นจริงด้วย เช่น สมมุติว่าคุณทำอะไรผิดพลาด โอเค คุณก็มองว่าไม่เป็นไร นั้นเริ่มใหม่ ประมาณเนี้ย เวลาที่คุณเครียดหรือว่าเวลาที่คุณไม่สบายใจเนี่ย คุณหันเหจุดโฟกัสตัวเองได้เก่งและได้ไว คือคนเรามันมีอยู่แล้วค่ะ ในช่วงที่แบบว่ามีเรื่องมีราวมีปัญหาจุกจิกกวนใจ แต่คุณก็ผ่านทุกอย่างมันไปได้ นะคะ ทีเนี้ยคุณเหมือนเป็นคนที่ ใช้ชีวิตอย่างไม่คาดหวังอะแต่ก็มีความหวัง งงไหมบางครั้งบางคน เขาเรียกว่าอะไรอะ คือคุณทำทุกสิ่งทุกอย่างอะได้ดีแต่คุณไม่เคยยกตนข่มใคร อันเนี้ยในสิ่งที่เขาชอบ ในตัวคุณด้วยนะ แล้วคุณก็เป็นคนที่ให้อภัย ต่อทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง แม้กระทั่งความผิดพลาด ในตัวของคุณเองก็ได้อะคุณก็ให้อภัยหรือแม้กระทั่งคนที่คุณถามถึงเขาทำอะไรผิดกับคุณ คุณก็ให้อภัยเขาจากใจจริงและไม่หยิบมาพูด ซ้ำๆทะเลาะกันในเรื่องของเดิมๆอะค่ะ โอเค จบและสำหรับชาวทีม A ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ค่ะสำหรับชาวทีม B นะคะ ไพ่พระพิฆเนศของคุณเป็นไพ่ใบนี้ คนที่เลือกบ้านลูกบ้าน โอเค การอ่านนะจะเป็นการอ่านแบบโดยรวม ไม่ใช่การดูดวงแบบส่วนตัวนะคะ ฉะนั้นแล้วอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลย ให้ดูเพื่อความสนุก เพื่อความบันเทิงไม่อิน แล้วก็ไม่ซีเรียสจนมากเกินไป ดูไปเป็นแนวทาง เป็น guideline ในการดำเนินชีวิตความรักความสัมพันธ์นะคะ เรามาดูดวงอย่าให้ดวงดูเรา แล้วก็ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกแชร์ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม กดติดตามไว้ด้วยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะอ่ะทีนี้ เรามาดูกันว่า เขาชอบอะไรในตัวทีมคุณทีม B เสน่ห์ดึงดูดอะไรที่เขาชอบในตัวคุณ Justice Temperance Temperance นี่มาตรงกับไพ่นางฟ้าที่คุณเลือกเลยนะ คือเป็นคนที่แบบประนีประนอมอ่ะ The Magician โอเค ทีนี้เขาชอบเสน่ห์ดึงดูดอะไรที่เขาชอบในตัวคุณ Justice คุณเป็นคนที่ชัดเจนกับตัวเองมากๆ คือคุณเป็นคนที่มีจุดยืนของตัวเองอะ แล้วก็เป็นคนที่จริงใจต่อทุกๆคน ยอมหักไม่ยอมงอแบบนี้ด้วยก็ได้นะ แต่เราพูดกันในด้านดีเสน่ห์ดึงดูดคือคนที่คุณเป็นคนตรงๆ คือคุณชอบอะไรไม่ชอบอะไร คือคุณเป็นแบบนี้เลยอะมีจุดยืนมีเหตุผลที่ มันเป็นเหตุผลที่เป็นกฎกติกาที่เราไม่ไปคดโกงใคร เราไม่ไปเบียดเบียนใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีความตัดสินใจแบบเด็ดขาดและเด็ดเดี่ยว ไม่ใช่เป็นคนเหยาะแหยะ ไม่ใช่เป็นคนที่ไม่มีจุดยืนตรงนี้แหละที่เขาชอบ คนที่มีจุดยืนมี passion มีเป้าหมายในชีวิตค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยซะด้วยซ้ำนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถึงคุณจะเป็นคนตรงๆชัดเจนยังไง ยอมหักไม่ยอมงอยังไงก็แล้วแต่ แต่คุณเป็นคนที่ temperance คุณเป็นคนที่ปรับตัวเข้ากับคนง่าย คุณเอนอ่อน ยืดหยุ่นเป็น คือ Justice เนี่ย ข้อเสียจะมีอย่างหนึ่งคือจะยืดหยุ่นไม่ค่อยเป็น ทุกอย่างจะเป็นแบบไม้บรรทัด แต่ในตัวคุณน่ะ เหมือนคนที่แบบว่า เหมือน มีสองด้านในคนเดียวกัน คือ ตรงเป็นคนชัดเจน แต่ แล้วก็เป็นคนที่มีเหตุผลของตัวเองสูง แต่คุณเป็นคนที่ปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ต่างๆได้ดี แล้วก็เข้ากับคนง่าย คือแบบ โอเค ถ้าเหตุผลของฉันเนี่ย มันตึงเกินไป นั้นฉันก็พร้อมที่จะยืดหยุ่นนะคะ แล้วก็คุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีพื้นที่ส่วนตัว ค่อนข้างมีเวลาส่วน เขาเรียกว่าอะไรอะ มีพื้นที่ส่วนตัวมันทำให้เขาอยากที่จะเรียนรู้ แล้วก็คุณเป็นคนที่ชอบเรียนรู้ ด้วย แล้วคุณก็เรียนรู้ที่จะเข้าใจคนของคุณด้วย คุณพยายามปรับตัวเองเนี่ยให้มันมีความสมดุล ให้ความสัมพันธ์มันอยู่ตรงกลางอ่ะ คุณเป็นคนที่พยายามที่จะเข้าใจเขานะ เพราะปันว่าหลายสิ่งหลายอย่างคุณไม่ค่อยเข้าใจเขาหรอก แต่คุณพยายามที่จะเรียนรู้ปรับความเข้าใจกับเขานั่นเองอะนะคะ แล้วก็ Temperance คุณเป็นเหมือนน้ำเย็นด้วย แล้วคุณก็เป็นคนที่ไปปรับเปลี่ยนมุมมอง ทัศนคติหรือการใช้ชีวิตการดำเนินชีวิตของเขาหลายๆอย่าง เพราะคุณเป็น The Magician คนที่ชี้แนะแนวทางคนอื่นได้ดี คุณเป็นคนที่มีพลังทางคำพูดด้าน positive ค่อนข้างเยอะ คือด้านบวกค่อนข้างที่จะเยอะ คุณรู้ว่าเวลาไหนควรพูดอะไร ไม่ควรพูดอะไร คุณพูดกำลังใจให้กับคนอื่นๆได้ดี ชี้แนะแนวทางคนอื่นๆได้ดี มีความมั่นใจในตัวเองค่อนข้างสูง แล้วก็มีภาวะความเป็นผู้นำ แต่ภาวะความเป็นผู้นำนั้นน่ะ คุณอาจที่จะ เป็นผู้รับฟังที่ดีด้วย แล้วก็เป็นผู้ตามที่ดีด้วย นึกออกใช่ไหมคะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดโดยแบบว่า โดยครบอะไม่ว่าจะเป็นภาพลักษณ์การพูด การวางตัว การปรับตัวเข้าหากับคนอื่นๆ การปรับตัวเข้ากับสถานการณ์อื่นๆ คุณเป็นคนที่เรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างได้ไวนะคะ แล้วคุณเองเนี่ยเหมือนไปปรับเปลี่ยนในตัวของเขาด้วยว่าชีวิตคนเรามันจะต้องมียืดหยุ่นบ้าง อย่าเทตรงมากเกินไป อย่าตึงมากเกินไป หรืออย่าหย่อนมากเกินไป คุณทำให้เขารู้จัก เขาเรียกว่าอะไรอะช่วงเวลาของชีวิตมันมีขึ้นมีลงนะเวลาขึ้นเราก็ควรจะเก็บตังไว้ เวลาลงเราจะได้มีตังที่ไว้เก็บเอาไว้ใช้อะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็คุณมีความสามารถหลายสิ่งหลายอย่าง จนบางครั้งเขาคาดเดาคุณไม่ออกก็มี บางครั้งเขาก็มองคุณไม่ออก ก็มีเพราะคุณรู้จักปรับตัวมากๆอ่ะ ถ้าสมมุติว่าคุณรู้แล้วว่าเฮ้ยทำอย่างนี้มันจะตึงเกินไป คุณเริ่มผ่อนลงเป็นอ่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคุณเป็นคนน่าค้นหานะ The Magician คุณเป็นคนที่จัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้ดีด้วยตัวของคุณเองอะคุณทำทุกอย่างได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนหลอดไฟ เปลี่ยนกระถางต้นไม้ หรือเปลี่ยนก๊อกห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ย คือคุณทำได้เองหมด นึกออกใช่ไหมคะ ทีนี้มาดูไพ่ คุณเป็นคนชอบช่วยเหลือคนอื่นอะ คุณชอบช่วยเหลือคนอื่นมากๆ แล้วเวลาคุณเห็นมี คนอื่นมีความสุข คุณมีความสุข ไปด้วย แล้วก็คุณไม่ชอบการปะทะกับใคร คุณจะเป็นฝ่ายประนีประนอมตลอดเวลานะคะ เพื่อผลลัพธ์ที่ดีที่สุดในสถานการณ์ คือคุณจะคิดถึงผลลัพธ์ที่มันตามมาต่อจากการกระทำหรือคำพูดตลอดเวลานะคะ คุณหาทางประนีประนอมกับทุกฝ่ายได้ดีอ่ะ ไม่ว่าใครจะทะเลาะกันคือมีตัวคุณเหมือนเป็นตัวเคลียร์ค่ะ ทีนี้เหมือนคุณเป็นคนที่แบบว่า คุณทำงานเข้ากับคนอื่นได้ดีอ่ะ คุณเป็นคนที่มีจุดสมดุลในตัวเองอ่ะ เป็นคนที่มีความเคารพในตัวเองด้วยซ้ำ แล้วก็เป็นคนที่มีการเคารพคนอื่นและยอมรับความคิดเห็นของคนอื่น ปันถึงบอกว่าจัสจิก คือตอนคุณเป็นคนจัสจิก คือคุณเป็นคนที่มีเหตุผล แต่ถ้ามันไม่มี Temperance หรือใบเนี้ยขึ้นมา คือการที่ไม่ฟังคนอื่นเลย แต่คุณเป็นคนที่ฟังคนอื่น เคารพคนอื่น ยอมรับความคิดคนอื่น แต่คุณก็ยังรักษาตัวตนของคุณไว้อยู่อะ นึกออกมันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะ เพื่ออะไร เพื่อความสุขค่ะ คุณทำอะไร คุณคิดว่าอะไรยังไงก็ได้ ฉันขอฉันมีความสุขแล้วกัน ไม่ต้องทะเลาะหรือไม่ต้อง ปะทะอารมณ์กับใครอะไรยังไงนะคะคุณเป็นคนที่ยิ้มรับกับการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาคุณเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นและมีความศรัทธาเป็นอย่างมากเลยนะ อะไรที่คุณกังวลใจเนี่ยแต่คุณก็บอกว่าฉันทำมันได้ ฉันจะผ่านมันไปได้นะคะแล้วคุณเชื่อว่ามีโอกาสดีๆเข้ามาหาสู่ตัวฉันแน่นอนเลยฉันจะไม่ทุกข์อยู่อย่างนี้ ฉันจะไม่จมปลักอยู่แบบนี้หรือเศรษฐกิจมันแย่มันจะพังยังไงฉันจะไม่เป็นคนที่นั่งทุกข์ใจอยู่แน่นอนอารมณ์ประมาณนี้นะคะ คือคุณเป็นคนเปิดรับโอกาสด้วยอ่ะ แล้วก็คุณเป็นคนที่ทำตามสิ่งที่ตัวเองปรารถนา ไม่ค่อยแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเดียถึงคุณจะชอบช่วยเหลือคนก็ตามแต่ถ้า คนมาให้คุณร่วมลงทุนอะไรที่แบบเฮ้ยคุณคิดว่าคุณไม่ทำคุณก็ไม่ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนี้ทีนี้ไพ่พระพิฆเนศไพ่ใบนี้บอกว่าการโอบกอด คุณเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองนะแล้วคุณก็น่าจะเป็นคนที่ support ในสิ่งที่เขาทำในเป้าหมายของชีวิตของเขาอะได้ดีความเชื่อมั่นคือเขาเรียกว่ายังไงดีอะคุณเป็นคนเชื่อมั่นในตัวคนของคุณน่ะมันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งเขาอาจที่จะไม่เคยได้รับการเชื่อมั่นอะไรจากใครเลยแต่คุณก็เชื่อมั่นในตัวเขาว่า เธอจะทำมันได้แล้วเธอทำมันได้ดีเนี่ยคำพูดแบบเนี้ยมันเป็นแบบถ้าใครได้ยินมันก็ฟูถูกไหมหรือถ้าคุณไม่เคยพูดลองไปพูดซะลองแสดงความเชื่อมั่นในตัวเขาเชื่อมั่นในเป้าหมายในที่เขาทำดูนะคะสำหรับชาวทีม B ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย ดีค่ะสำหรับชาวทีม C นะคะที่เลือกเทวดาตัวน้อยเป่า แตรเป่าสังอันนี้นะอันนี้เป็นไพ่ประจำตัวคุณใบนี้โอเคการอ่านเป็นการอ่านแบบโดยรวมนะคะไม่ใช่การดูดวงแบบส่วนตัวอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยแล้วก็ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามไว้ด้วยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป มาดูกันเสน่ห์อะไรในตัวคุณเสน่ห์ดึงดูดอะไรในตัวคุณที่เขาชอบ อะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ The High Priestess The High Prince The Love คุณมีเสน่ห์ดึงดูดมากๆเลยด้วยนะ The Sun มากๆมากๆเวลาที่คุณมีความสุขปันต้องย้ำแบบนี้นะเพราะมันเป็น The High Prince กับ The Love The Sun คือเวลาที่คุณมีความสุขแล้วก็ตรงกับไพ่พระพิฆเนศใบนี้ด้วย คุณเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรดีอะปันมองว่าสิ่งที่เขาชอบนะ มันมีอย่างหนึ่งผุดขึ้นมาในหัวคือคุณดูเป็นคนลึกลับดูเป็นคนที่ คุณรู้แต่คุณไม่พูด คุณเป็นคนที่รู้ทุกอย่างแต่คุณไม่พูด คุณไม่โชว์ หรือถ้าอีกในหนึ่งคือ คุณเป็นคนที่ไม่ยกตนข่มท่าน คุณเป็นคนที่ไม่ดูถูกใครค่ะ คุณเป็นคนที่มีความเขาเรียกว่าอะไรดีอะ แต่อย่าใครอย่ามาดูถูกฉันนะ ประมาณนี้ แต่คุณไม่ชอบดูถูกใคร แล้วก็ไม่ชอบให้ใครมาดูถูก คุณรู้ทุกอย่างแม้กระทั่ง รู้ว่าเขาไปทำอะไรมา รู้ว่าเขาแอบไปซนอะไรมา คุณเหมือนคนรู้ทันเขาทุกสิ่งทุกอย่าง แต่อีกในหนึ่งเขาก็มองคุณไม่ออก ว่าคุณโกรธอยู่ คุณงอนอยู่ หรือคุณดีใจอยู่ หรือคุณเสียใจอยู่ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความอ่อนหวานมากๆ มีความน่าหลงไหล เพราะ The Love มันมาด้วย คุณเป็นคนที่เป็นผู้หญิงที่มีความสตรองมากๆนะ คุณอาจที่จะผ่านเรื่องราวในชีวิตต่างๆมาเยอะ มาเยอะ แต่คุณก็ยืนหนึ่งได้อะ ใครทำอะไรคุณไม่ได้ด้วย ใครทำอะไรหรือใครทำร้ายคุณ คนพวกนั้นได้รับผลตอบแทนอย่างสะสมมากโดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรเลย แม้กระทั่งบางคนเนี่ยมองว่าคุณเป็นคนแบบนั้นแบบนี้แบบนู้น แต่เขาเหมือนรู้ว่าคุณเป็นคนยังไงกันแน่ แล้วคุณพิสูจน์ตัวคุณเองด้วยการกระทำค่ะ คุณไม่พูดแก้ตัวอะไรทั้งนั้น อันนี้คือในบางคนนะคะ แล้วก็คุณเป็นคนที่เวลาที่คุณมีความสุขนะ ออร่าแห่งแสงสว่างมันเปล่งประกายออกมามากๆเลย คุณเป็นคนที่มีความรู้ที่มัน เขาเรียกว่าอะไร เป็นกุญแจแห่ง การปลดล็อกอะไรหลายๆอย่างอะ มันทำให้เขาชื่นชมในตัวคุณ คุณรู้ว่าคุณจะต้องจัดการปัญหาหรือสิ่งต่างๆในชีวิตของคุณยังไง คุณเป็นคนที่ดูแลตัวเองมาก ไม่ว่า คือเรื่องเนี้ย คือคลิปเนี้ยปันตั้งใจว่าปันจะไม่ได้พูดถึงความสวยความอะไรนะ เพราะทุกคนมีอยู่ในตัวอยู่แล้วค่ะ หรือความดูดีคือทุกคนมีอยู่ในตัวอยู่แล้วนะคะ ปันเชื่อในเรื่องนี้ แต่ว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดไม่ว่าจะเป็นทางกายภาพ <laughs> หรือทางไหนก็ตามอะ ที่มันทำให้เขาอะไม่อะ ที่มันทำให้เขาอยากที่จะ ครอบครองคุณไว้คนเดียวอะ เขาอยากตามติดชีวิตคุณแอบดูแอบส่องคุณด้วยนะ เพราะว่าบางครั้งปันถึงบอกว่าเขาคาดเดาอะไรคุณไม่ได้เลย นั่นแหละ ดูมันเป็นความลึกลับ ดูมันเป็นเสน่ห์แปลกๆอะนะ มันเป็นเสน่ห์แปลกๆอย่างนึง คุณเป็นคนที่ไม่ปล่อยเนื้อปล่อยตัวเอาอย่างนี้ดีกว่า คุณเป็นคนที่มีความจริงใจให้กับคนอื่นๆด้วยนะเป็นแสงสว่าง เป็นเทวดาประจำตัวให้กับเขาเป็นพระอาทิตย์ที่อบอุ่นให้กับเขา คุณเป็นคนที่เข้าใจเขามากที่สุดคนอื่นไม่ค่อยเข้าใจเขาหรอกแม้กระทั่งตัวเขาเองก็ไม่ค่อยเข้าใจตัวเขาเองแต่คุณเข้าใจเขาอะ คุณเป็นแสงแดดอบอุ่นทำให้เขารู้สึกสดใสปันจะต้องย้ำว่าเวลาที่คุณมีความสุขนะ เพราะ The High Priestess บางทีก็จินตนาการไปในด้านลบค่อนข้างที่จะเยอะให้ระวังตรงนี้เอาไว้ด้วยนะคะคุณคิดแบบไหน ความสัมพันธ์มันก็จะเป็นไปในทิศทางนั้นคุณลองคิดดูเวลาที่คุณคิดไปในทางที่บวก positive มันบวกแต่พอคุณจินตนาการล้ำเลิศไปในทางลบไปทาง negative มันก็ลบตามฉะนั้นแล้วคุณมีเสน่ห์ดึงดูด ฉะนั้นไอ้ตรงนี้แหละที่คุณจะต้องระวังนะคะThe Sun เนี่ยเหมือนคุณเป็นคนที่ ไม่ เขาเรียกว่าอะไรเดีย มองทุกอย่างเป็นพลังงานด้านบวกหมดอะ ถึง เศรษฐกิจตอนนี้จะเป็นยังไงภาวะอะไรจะเป็นยังไงคุณก็บอกว่าคุณก็พูดกับเขาว่าเดี๋ยวมันจะผ่านไปเดี๋ยวมันจะผ่านไปได้ด้วยดีแม้กระทั่งคุณเป็นคนที่ชื่นชมเขาเก่งมากๆคุณเป็นคนที่มองข้อดีของเขาออกอะ จากที่แบบทุกๆคนไม่เคยเห็นมองข้อดีของเขาแต่คุณเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวของเขาถึงคุณจะมีความลังเลแต่คุณก็เก็บไว้ในใจ จนเขาสงสัยว่าไอ้นี่ มันชื่นชมเราจริงหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ค่ะ คือคุณไปเสริมความมั่นใจในหลายๆอย่างคุณไปงัดข้อดีของเขาที่เขาไม่เคยรู้ตัวว่าเขามี ออกมา นึกออกใช่ไหมทีนี้ไพ่ใบนี้บอกว่าคุณเป็นคนที่ ฟื้นฟูรักษาสภาพจิตใจเยียวยาของเขา เขาเวลาที่เขาได้อยู่กับคุณเวลาที่เขาได้พูดคุยกับคุณไม่ว่าเขาจะเจอเรื่องราวเครียดหนักปัญหาชีวิตรถติดนู่นนี่มาแต่คุณเป็นเหมือนน้ำเย็นให้กับเขาทำให้เขาอะใจเย็นลงหาหนทางแก้ไขปัญหาชีวิตที่เขาเจอออกคุณเป็นคนที่ทำตามสัญชาตญาณของตัวเองเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองเชื่อในสัญชาตญาณของตัวเองเวลาที่คุณมีจิตใจที่มันสงบเนี่ยปัญหาทุกอย่างมันเป็นเรื่องขี้ประติ๋วสำหรับคุณมากคุณแก้ไขปัญหาทุกอย่างได้ดีนะคะแล้วก็อีกทั้งเนี่ยคุณเป็นคนที่มีความเขาเรียกว่าอะไรดีอะ มีความคิดก่อนทำคิดก่อนพูดคุณคิดถึงผลลัพธ์ที่คุณพูดออกไปหรือคิดถึงผลลัพธ์ที่จะกระทำอะไรลงไปคุณเป็นคนที่มี เป็นที่ปรึกษาค่ะของเขาได้ดีแล้วคุณก็ชี้แนะแนวทางอย่างตรงไปตรงมาได้ดีแต่อีกในหนึ่งคือคุณคิดก่อนพูดว่าเฮ้ยถ้าพูดไปแบบนี้แล้วมันจะแย่ลงหรือเปล่าคือแบบ คือคุณรู้จักใช้คำพูดอะค่ะได้ดีอะ ทีเนี้ย คุณก็จะดูว่าเอ้ยอันนี้ยังไม่ทำตอนนี้นะอีกเดือนนึงค่อยทำอันนี้ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือคุณยั้งคือคุณไม่หุนหันพลันแล่นอะคือคุณเป็นคนที่ใช้ เวลาวิเคราะห์หรือตรวจสอบสิ่งต่างๆได้ดีอะค่ะคุณเป็นคนที่รับฟังเขาได้ดีด้วยแล้วคุณตั้งใจฟังแบบตั้งใจแบบเอาจริงเอาจังมากเลยนะเหมือนปัญหาของเขามันเป็นปัญหาใหญ่สำหรับคุณแล้วคุณก็ช่วยคิดแก้ทางหาหนทางนั้นจนมันแบบแก้ปัญหานั้นได้อะไม่งงที่ปันพูดนะเสร็จแล้วคุณเป็นคนที่มีความสุขกับทุกสิ่งทุกอย่างรอบๆตัวเป็นคนที่มีความสุขกับ ตัวเองมีความสุข สมมุติว่าคุณตอนนี้มันเป็นช่วงที่ไปไหนไม่ได้ ไม่ค่อยสะดวกใช่ไหมแต่คุณก็มีความสุขกับการได้อยู่บ้านการได้ปลูกดอกไม้ปลูกต้นไม้เก็บบ้านกวาดบ้านคือคุณเป็นคนที่พอใจในสิ่งที่ตัวคุณเองอ่ะมีอยู่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคุณเขาเรียกว่าคุณเป็นคนที่มีความสุขอยู่รอบตัว เป็นคน alert อ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่าทุกอย่างคุณสมมุติว่าคุณเป็นคนที่ไม่มีความสมบูรณ์แบบแต่คุณก็มีความสุขกับความไม่สมบูรณ์แบบของคุณ นะคะคุณเป็นคนที่เหมือนเป็นทั้งของขวัญ ให้กับเขาอะ ในสิ่งที่เขามองคุณตอนในสิ่งที่เป็นเสน่ห์ดึงดูดคือคน มีความสุขกับรอบๆตัวของคุณมีความพึงพอใจกับชีวิตที่เป็นอยู่ในตอนนี้ไม่ทะเยอทะยานหรือแบบไม่ของมันต้องมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะในสิ่งที่เขาชอบนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย